ทางด้านอวได้จัดงานเศรษฐกิจฐานรากแก้จน ลดหนี้เพิ่มรายได้ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสมค่ะ ที่อาคารสุรพัฒน์สอง หอประชุมใหญ่มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารี จังหวัดนครราชสีมา นายธีร นายธีรศักดิ์กิจนายธีรกิติศักดิ์ธีรวัฒนา รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา เป็นประธานเปิดงานมหกรรมเศรษฐกิจฐานราก แก้จนลดหนี้เพิ่มรายได้ ด้วยเทคโนโลยีที่เหมาะสม ซึ่งหน่วยบริหารและการจัดการทุนด้านการพัฒนาระดับพื้นที่ ได้ร่วมกับมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีสุรนารีจัดขึ้น เพื่อให้เกษตรกรหรือวิสาหกิจชุมชน ตลอดจนผู้ประกอบการได้พื้นที่ในการเข้าถึงเทคโนโลยี ที่แต่ละมหาวิทยาลัยในภาคตะวันออกเฉียงเหนือนำมาจัดแสดงและตอบข้อซักถาม ได้แก่การเพิ่มศักยภาพผลผลิตและผลิตภัณฑ์สัตว์น้ำปลอดภัย ด้วยนวัตกรรมการเลี้ยงปลา การผลิตลูกปลานิลลงเอ่อลูกลูกปลานิลแปลงเพศ เตาเผาชีวมวลสำหรับการย้อมวัตถุดิบเส้นฝ้าย ผ้าไหม และชุดสมองกลดูแลแปลงใหญ่พืชไร่ด้วย เอ ไอ ซึ่งทั้งหมดเป็นงานวิจัยที่สามารถใช้ประโยชน์และนำไปต่อยอดในกิจการของตนเองได้ โดยมีผู้สนใจจากหลากหลายกลุ่มอาชีพเข้าร่วม นอกจากนั้นภายในงานยังจัดให้มีการจับคู่เทคโนโลยีที่เหมาะสม และนวัตกรรมที่พร้อมใช้นำไปพัฒนาต่อยอด ใช้ประโยชน์กว่า หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบสอง คู่ จาก สี่สิบเจ็ด มหาวิทยาลัย ร่วมกับกลุ่มผู้ประกอบการ กลุ่มเกษตรกร กลุ่มอาชีพ และวิสาหกิจชุมชน จำนวน หนึ่งพันสองร้อยเจ็ด กลุ่ม เพื่อนำเทคโนโลยีที่เหมาะสม ไปขยายผลใช้กับงานของตนเองอย่างมีประสิทธิภาพ ซึ่งงานเศรษฐกิจฐานรากนี้จะหมุนเวียนจัดกิจกรรมครบทั้งสี่ภาค ปีนี้เริ่มขึ้นเป็นที่แรกที่จังหวัดนครราชสีมาค่ะ